เฮาสิให้มันเป็นทางขึ้นเลยนะ โอ้ อันนี้ยังน้อยเด้นี่ สบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ ป้าโต จวดจ้าดทันใจแท้พี่น้อง วันนี้ มาวันนี้จอดเธอเลยอยู่บนทางพี่น้องเอ้ย มาแล้วรถฟอร์ดวันนี้เนาะ เอ้ โอ้ เธอ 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 พี่น้องเอ้ย นี่แหละ บ่อนไหนมันบ่งามก็สิให้เคลียร์ไปใส่กัน
เจ้าก็เบิ่งหั้นแหล้ว
โดย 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 โอ้ เธอ พี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เพิ่นมาคันหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โดย โอ้ อ่ะ มันกำลังปลดสายไฟพี่น้องตอนนี้เนาะ
ถอดตัวมันโต
ถ้าตัวบิดอยู่มีหัวหน้าเพิ่นยังไปเอา
เพิ่นกำลังปลดสายไฟ เพิ่นสิปรับดินพี่น้องเอ้ย โอ้ สิเคลียร์ไปก่อนพี่น้องเอ้ย
มีตัวบิดจุ่มอยู่ใน
ทางเฮือนน้องน้ำฝน ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ เพิ่นให้ เพราะว่ามันนูนแฮงพี่น้องเอ้ย มันนูนแฮงเด้นี่ บ่อนนี้มันเป็นโพน คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้เด้พี่น้องเนาะ ถามว่ามันเฮาบ่เอาลงก็บ่ได้นะ ผู้ใหญ่เพิ่นว่าเนาะ ทางเฮาก็บ่ว่าหยังพี่น้องเอ้ย คือสิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้ เด้อ จั่งใดก็ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง แล้วบ่แล้วก็ได้ โอ้ คันถ้าเรามาแต่มื้อวานนี่ก็คือสิได้แล้วแต่เช้าแล้วเนาะ ปัญหาก็มาคืนนี่เราก็ได้
บ่ได้มา มาฮอดเมื่อคืนนี้เด้อ
โดย มาฮอดมาเถิงพี่น้องนี่แหละ เคลียร์ใส่น้ำมันนี่แหละ แถวนี้ก็บ่ได้เอาเข้ามาดอก ให้มันอยู่แต่น้ำมันนี่ บ่ <laughs> ทางอ้ายมาจากบ้านใดสะ
มาจากเมืองแก่นท้าว แขวงไชยบุรีพุ้นเด้
โอ้ โต
<laughs> เดินทางมา รถส่วนตัวเฮาก็ เต็มมือฮอดที่ฮอดที่ก็ คันเป็นมือก็มือปลายมือครึ่งพู้นแหละ
โอ้
มาแต่7โมงเช้าเพื่อมาฮอดที่ก็12โมงกลางคืนเลย
ขับรถมาเนาะ 7 โมงเช้าออกแต่พุ่นฮอดพี่12
เออเออ
โมงกลางคืน
เออ
อ้าเจ้า
ตื่นเช้ามาแล้วก็มานี่แล้วก็มือนี่ก็มาเฮ็ดเวียกนี่แหละ
โดย <laughs> หับงานแรกเลยเนาะกลับมาแต่
เอองำแรกแหกบ้านเลย
โดย เจ้าเมืองไซยะบุรีพุ่น
พอดีเซี่ยวมาหาแล้วก็กินบ่ได้แล้วก็จำเป็นว่าเฮ็ดให้เฮ็ดเลย
เออ เราไปจอบเมื่อวานนี่บ่เห็นเราเห็นแต่รถบ่เราว่าเพิ่นเมื่อบ้านเราว่า ฮะพุ่นแหละรถเพิ่นก็นะกำลังปลดสายไฟบัดนี้เนาะทางเบิ่งทางอ้าย เสี่ยวเพิ่นได้เสี่ยวพ่อเฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย เออ ว้าวเจ้า พ่อเฒ่าได้หม้อยังนะ
หมอน้ำหอน
หม้อกาแฟโอ้ผู้เรา นั่นคือหยังนี่เสี่ยวเรามาเราแห่งต้อนรับคักแล้วผู้ <laughs> เสี่ยว กู้สายไฟก่อนว่าซั่นเนาะ เริ่มลงมือแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะเพิ่นสิเฮ็ดจังใดบาดนี้ มาลงแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยไป ว่องไวทันใจดีพี่น้องเอ้ยพี่ โอ้โต ก้อนใหญ่ดีเนาะทันใจดี โดยบุญสบายดีเด้อสมุนโดย <laughs> เออ เก็บไม้เก็บตอกไป มาแต่เช้าเติบเพราะว่ามาหารถคันเก่าเพิ่นบ่มา รถเขาบ่มา ก็เลยหาคันใหม่แล้วหาก็มาคืนนี่
เพราะว่าดีใจแล้วมันก็สิเอาดันลงมานี่เนาะ
แม่นเพิ่นสิดันให้พุ่น
เมื่อไถหน้าวัดเฮาคักได้
<laughs>
ยกข้างนี้ก็จะ
โดย
ปลูกมันกิน ปลูกพริก
หืม
แล้วอยู่ปลูกพริก
ปลูกบักพริก มีแต่หามเสานี่แหล้วออกก่อนเสาว่างนี่
ถอยมาพี่เด้อ รัดเวลาผมถอยมา
พอเท้าเสานี่เอาไปกัน หามเสาไปก่อนให้เพิ่นปาดไปเลยนี่บ่นี่ ผู้เดียวได้บ่ ผู้เดียวบ่ได้แล้วก็บ่สองคน ถอยหลังเลย
ได้รับคนบ่มีเมีย
<laughs> ໄວທັນໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໂອ້ ກ່ອນ ຊິໃຫ້ເພິ່ນ <laughs> ລະວັງເດີ. ໂອ້ ຄ່າປັບເພິ່ນນີ້ກະບໍ່ແພງສ່ຳຜູ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນເອົານະ ເຈົ້າກ່ອນນັ້ນນະແພງ ອັນນີ້ສ່ຽວພໍ່ຕູ້ລາວມາເມື່ອຄືນນີ້ ຄາດຊິໄດ້ຂອງລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เพิ่นเคลียร์ให้ปรับหน้าดิน เวลาตั้งเฮือนมันจัง นะ โอ้ ทางเพิ่นน่ะ 2 ล้าน 2 เจ้านี่
ตอนนั้นสบุนเอาไปใหญ่เบิดเอาก็โลเอาลงมากันได้บ่
ให้ลงบ่ เออ
เอาลงบ่ สมมุติว่าตืมจักแสนจักไรค่ะนะเอื้อสิจกไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวสิลองเว้านำเพิ่นนะ จังใดมันก็มาใกล้แล้วหั้นนะ
บ่รถสบุนเลย สมมุติว่าเราขอเพิ่มแสนสองแสน
โดย โดย โดย
ออกช่วยกัน
โดย โดย เดี๋ยวสิถามเพิ่น เพราะว่ามันของน้องเพิ่นกะ มันโปโลบ่อนที่ว่าเพิ่นแบ่งใหม่เด้ แม่น แม่น แม่น
เพราะว่ามันให้เพิ่นเถิกไปบาดเดียวก็เบิดแหละ
เห็นได้ว่าเฮ็ดปุจุกไว้ให้เราปลูกบักพริกดิ
ตอไม้โลตรงแล้วตอไม้
เฮาสิให้มันเป็นทางขึ้นเลยนะ เลยเบิ่ง เฮาก็สิย่างมาทางพี้กัน โอ้ คักเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ ฮะ คักเด้อพี่น้องเอ้ย บาด โอ้ ต้องงามปานหยังบาด เด้อ โอ้ อันนี้ยังน้อยเด้นี่ เพิ่นเอาต่อนี่ออก โอ้ย โอ้ ตีนเป็นจึงอยู่ พี่น้องเอ้ย ใกล้ละ ใกล้สิสำเร็จแล้วแหละเนาะ บ่โดนดอกบัดนี้ เรียบร้อยบัดนี้ นี่จึงแม่นรถเนาะ เฮ็ดคราวเดียวแปลนเติด ฮะ <laughs> พี่น้องเอ้ย บ่อนนี้เฮาก็สิให้เพิ่นออกเบิด เดี๋ยวสิให้ทางน้องเพิ่นมาพี่ ทำความสะอาดสะอ้านพี่น้องเอ้ย โอ้โห เบิ่งสิไปคุยกับทางเพิ่นเนาะ อ๋อ จ้า เต็มร้อยบ่น่ะ นี่ พี่ก็เอา ດຽວເພິ່ນມາເອົາພີ້ໄປ ມັນງາມໄປເລີຍ.
ບອກເຂົາແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໄປບອກຮຽບຮ້ອຍ.
ມັນເປັນທາງຂຶ້ນເລີຍເນາະ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ບອກເສຍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໂອ້ຍ.
ແນວໃດມັນງາມຕິເອົາເດີເຈົ້າ.
ເຈົ້າຕິກໍເປັນຊ່າງເຈົ້າຕິເອງ.
ໃຫ້ເຈົ້າລະຕິ ຂອງຫຼານເຈົ້າກໍວ່າແນວໃດມັນງາມ.
ອໍ ເຈົ້າຈະຕິເອງ ເລື່ອງຄ່າໄອ້ງານ ໄປຂໍໄດ້ຮັບໄດ້.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຄືວ່າກໍຕິເອງ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ ແບບນີ້ນະ ເລີຍຕິອາດຈະວ່າ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍບອກໃຫ້ເສຍໃຫ້
ໂດຍ.
ມັນງ່າຍກວ່າ.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ເນາະ. ເອົາ ຄລິບນີ້ເຮົາຊິຂໍຈົບກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ແລ້ວຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ຂໍພັກຜ່ອນກ່ອນ. ສະບາຍດີ. ມື້ນີ້ດີເທົ່າມັນບໍ່ແດດເນາະ. ມັນບໍ່ແດດ. ເປັນໄດ້ເມື່ອຍບໍ່ມື້ນີ້? ເມື່ອຍໜ້ອຍຫັ້ນວ່າ. ໂອ້ ລົດເພິ່ນມາເຮັດໃຫ້ແລ້ວ ເພິ່ນຢຽບລົງແໜ້ນໆ ບາດ. ຄັກອີ່ຫຼີ. ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດດຽວພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ. ຄລິບນີ້ສະບຸນຂໍຕົວອຳລາພາຈາກໄປກ່ອນເດີເນາະ. ດຽວພໍ້ກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ສະບາຍດີລະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂອເຄ <coughs> ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບຸນຂໍຕົວອຳລາພາຈາກໄປກ່ອນເດີເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ທີ່ຊ່ອຍມາປັບດິນໃຫ້ທາງນ້ອງນ້ຳຝົນເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ. ສຳບາຍດີ.